สวัสดีครับ ทูนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ วันนี้ก็นะครับผม สิมาเก็บหอมนะครับผม ไปตำน้ำจิ้มนะครับ วันนี้ปีใหม่นะครับพี่น้องนะครับ วันที่ 31 นะครับ <coughs> นะครับ 69 นะครับ เอ้ย 68 นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนหน้าเฮากะนะครับ โอ้ นะครับ บ่ได้เก็บผักสองมื้อเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาหยุดปีใหม่กันนะครับ นะครับ บักหุ่ง บักเขือ บักพริกนะครับ มีแต่คักๆเลยนะครับผม กำลังนะครับ ขึ้นงามๆเลยนะครับ พวกนั้นบักพริกแห่งต้นอัวครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สองมื้อแล้วบ่ได้เบิ่ง บักถั่วก็บ่ได้เก็บนะครับ มื้ออื่นน่าจะได้เก็บขายอยู่ <coughs> นะครับ แต่บักเขือเขียวมันกำลังขึ้นนะครับ บักหุ่งก็งามนะครับ ขึ้นเบิดเลยนะครับ นี่บักเขือเขียวนะครับ <coughs> บักเขือเทศนะครับ ต้นอัวงามๆ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นนะครับ ไอ้หัวงานที่ผมปลูกมันนะครับ ทีนี้เขาก็นะครับ มาเอารถไถดันๆนะครับ ดันๆแล้วก็ปรับพื้นที่ ไถสองสามรอบนะครับ ไถเสร็จก็นะครับ นี่แหละ แต่งๆนะครับ คูปลูกผักในหน้าหนาวเลยนะครับนี่นะครับ ก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับผม เนี่ยเป็นผักชีรุ่นสองนะครับ รุ่นแรกงามครับพี่น้อง โคตรงาม บ่ซื้อซะนะครับ แหม บักแตงพี่น้องเบิ่ง ที่ได้เก็บแล้วมื้ออื่นนะครับ หลายแล้วที่ได้เก็บขายมื้ออื่นนะครับ เก็บแต่เช้าพุ้นละ บักพริกกำลังขึ้นนะครับ เบิ่ง อันนี้เพาะเองนะครับ เดี๋ยวพี่เอาเพาะเองนะครับ บ่รู้เป็นพันธุ์หยังแน่พี่น้อง จำบ่ได้ บ่ได้เขียนไว้นะครับ นี่ รวมละสองต้น สองต้นนะครับ เป็นร้อยๆต้นนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ <coughs> กวางตุ้ง กวางตุ้งก็พอตัดนะครับ ได้แล้วนะครับ กวางตุ้ง ตัดเอามันที่แตกนะครับ ข้างๆนี่เป็นบักพริกนะครับ เห็นปะ กวางตุ้งนะครับนี่ แล้วก็รุ่นใหม่อีกกำลังขึ้นนะครับ โอ้ย เหง้าใหญ่ครับ ครับพี่น้อง <coughs> มีแต่หนึ่งปลายังคักเลยเด้อ ใหญ่ครับ พู้นนะ เขาตัดต่อนะครับเด้อ อันนี้ก็ผักกาดมือกบนะครับ นี่กำลังงาม มันนี่จอดกันเบิดแล้วครับพี่น้อง คอยเบิ่งเด้อ นี่จอดกันเบิดเลย <coughs> เนี่ย แต่มันนี่แตกจอดกันเบิดแล้วครับนี่ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง มันกำลังขึ้น ผักกาดมือกบนะครับ นะครับ แล้วก็ที่เป็นคะน้าในพายเบิ่งนะครับ เปียคะน้ารุ่นนี่นะครับ ฮ่องเต้นะครับ กำลังขึ้นนะครับ นี่นะรุ่นนี้นะพี่น้อง คราวเดียวงามนะ เนี่ยเบิ่ง คราวเดียวหนึ่งเด้ ซัดเอาซัดเอานะครับพี่น้อง ปลูกช่องระหว่างบักเขือนะครับเดี๋ยวนี้ เขือกะแล้วปีใหม่ก็สิได้แต่งอยู่ดอกครับพี่น้อง <coughs> นะ ผักกาดมือกบ เต็มนี่แท้นะครับ ผักกาดมือกบ มันกอมันที่จอดกันเบิดเลยนะครับ ไปคั้นส้ม นี่ก็จะเป็นบักพริก พริกกำลังขึ้นนะครับ แม่น้ำก็แตกครับพี่น้อง นี่ คะน้าครับพี่น้อง กวางตุ้ง เอ้ย ยังฮ่องเต้พี่น้อง มันสิโกกยังไงดอก จ้ะ เริ่มงามแล้วนะครับ ก็สิมีบักพริกปนนำนะครับ บักพริกอะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รอดเบิดนะครับ คะน้ายาวเลยนะพี่น้องเบิ่ง คะน้า มันที่แตกติดกันเบิดนะครับเนี่ย งามนะครับ เดี๋ยว ต้นอัวต้นนี้ มันที่แตกจอดกันปั๊บเลยล่ะครับพี่น้อง เขาปาดเอานะครับ แล้วมันที่แตกง่าย เขาขายอีก แม่ผักกาดมือกบ <coughs> แกมหญ้านะครับ ก็จะเป็นบักฮุ่งบักพริก ผสมผสานกันไปนะครับ เต็มเลยนะครับ อีกจักประมาณวันที่ 3 ที่ 4 เนี่ย มันที่แบบนะครับ เต็มเบิดเลยนะครับ แล้วตัด ตัด ตัดออกนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นบักอึ แล้วก็จะเป็นไอ้ถั่วลันเตานะครับ ถั่วลันเตากำลังขึ้นพี่น้อง นี่ ถั่วลันเตา ปลูกใส่มันนะครับ ถั่วลันเตามันนี่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นมันเทศแบบพี่น้องในแบบนี้ นะครับ ฟักทองกำลังเท้าเคียกับบักแฟงครับ แต่บักแตงกวานั่น จักสิใส่ค้างทันบ่พี่น้องพุ้นนะ มันเดินเคียเหรอ มันเฮ็ดทันบ่เปียง พุ้นนะพี่น้องเบิ่ง ต้องเอาค้างมาใส่แล้วก็มัดมันขึ้นนะครับ นี่ส่วนบักพริกนะครับ ต้องเฮ็ดฮ้าน มัดลำต้นเขาเอานะครับ เนี่ยพริก เฮ็ดฮ้าน บ่ได้ฉีดยาเป็นอาทิตย์แล้วเด้นะครับ ยาเจอบ่ได้พอเลยเลยนี่ เนี่ย ผมรองพื้นด้วยปุ๋ยนั่นนะครับเด้อ หว่านๆ แล้วก็ปล่อยนะครับ ไอ้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ขี้คอกนะครับ นี่น้ำ ปิดไว้ก่อน มันสิตาย มะเขือสิตาย หอมกับพ่อหอมพี่น้อง คะน้ากับพ่อคะน้า <coughs> นะเบิ่ง นะครับ ฮ่องเต้นะครับ อันนั้นรุ่นแรกนะครับ ในรุ่นสองครับ ฮ่องเต้ ปลูกใส่ช่องว่างเลยนะครับ ฮ่องเต้ นี่กวางตุ้งยาวเหยียดเลยนะครับ นะพี่น้อง บ่ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้ตัดหมดเลยนะครับ นี่ นั่นก็เป็นหอมผักชีนะครับ ยาวเลยนะพี่น้อง บักเขือ บักอึ บักพริกนะครับ บักเขือเคีย บักเขือเทศ แม่เบิ่งมันแตกกอขึ้นพี่น้อง เฮ็ดห่านส่ำนี้มันสิพอบ่ล่ะเพีย เพียพี่น้อง รุ่นนี้มันใหญ่ <coughs> นะ กำลังออกดอกนะ งามรุ่นนี้ งามแฮงเลยล่ะ นะ เห็นบ่ ยอดบักพริก <coughs> ออกดอกแล้ว อีก 2 มื้อก็ได้ตัดขายตัวพี่น้องนะ มื้ออื่นนี่ได้เก็บผักนะครับ ผักขาย เพีย บ่ นะครับ ยังหดน้ำมื้อเช้า งามแฮงนะครับ เขือ ทางนั้น โอ้ บักเขือเคียนี่พี่น้อง มันขึ้นคักขึ้นแน่ อันนี้ก็บ่ได้ ถ้าเฮ็ดแบบกันนะงามเบิดนะครับ แต่ว่าต้อง น่าจะได้เฮ็ดรุ่นสองนะครับ แถวหมู่นี้ แหม เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มันงามแฮง ปลูกต้นเบี้ยน้อยๆ กิ่งๆ หนึ่งเด้ นี่นะ เดี๋ยวหมู่หนึ่งก็ หมู่เบี้ยน้อยก็สิลงอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นรุ่นใหญ่ ปลูกขี้ดินทราย มันขี้ทราย มันดินงาม ถืกงามคักเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนะ เฮาต้องเฮ็ดอีกชั้นหนึ่งครับ บ่ได้ดอก น่ะ บักแตงกวานะ มันสิใส่ข้างทันบ่นี่ บ่ต้องใส่มันละ เป็นหน่วยแล้ว เป็นดอกแล้วพี่น้อง บายแฮงบ่ได้ดอก เดี๋ยวมันหัก บ่ได้ฉีดยาเด้อครับเด้อ ปล่อยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องบำรุงแน่นะครับ พวกถุงเศรษฐี พวกยาฮอร์โมนต่างๆ เปิดพุ่มนี่นะพี่น้อง มันคืออะไร มันคืออะไรเอ่ย มันคือคักขึ้นเนี่ย บักเขือเคียนะ เนี่ยพี่น้อง ให้น้ำตลอดเด้อ อันนี้จะเป็นบักพริก งามแฮง บักพริกกับพอบักพริกพี่น้อง หลุมละสองต้นหนึ่งเด้ เนี่ยพี่น้อง สองต้น มันก็แตกดีครับเสียเอา หลุมละสองต้นนะครับเนี่ย หลุมละสองต้นตลอดนะครับ เห็นปะ แนวเลยนะครับ <coughs> บักแตงนะ เฮ็ดข้างบ่ทันดอกพี่น้อง ปล่อยมันหลุด เก็บเอานำดินเอา นี่นะ พันธุ์ใหญ่ นี่แหละ ปลูกเล่นๆ ว่ามันปลูกสูตรบักเขือซื่อๆ เลยพี่น้อง บักพริก ว่าเฮาเบิดแล้วนะครับ พอบักพริกเบิดเฮากะ <coughs> มีอันนี้ก็มาปลูกแกมๆ กัน เบิ่งครับ บักเขือ เขือม่วงเปาะนะครับ แล้วก็สิได้มาเสียหญ้านะครับ เสียหญ้า เสียหญ้าจบเลยนะครับ ไปแค่ไป เดี๋ยวไปเก็บหอมผักชีก่อนครับ กวางตุ้ง แหม หอมดอกพี่น้อง เบิ่งหอมดอก นี่หอมดอกอะ มื้ออื่นน่าจะได้เก็บผักขายนะครับ เก็บแต่เช้านะครับ มันบ่เก็บบ่ได้ดอก มันใหญ่แฮงคักแต่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเปียงเปียง เอเรียเลย หอมผักชีเป็นไงบ้างนะครับ หอมผักชี นี่เด้ เบี้ยมันก็ได้พี่น้อง เบี้ยว่าหั่นล่ะ เบิ่งผักชีลาวพี่น้องเบิ่ง เปิด อัศจรรย์ นี่แหละที่ได้ลกขายพี่น้อง มื้ออื่น แม่นเบิดเด้อ ผักชี เสมอกันลึบเลย ผักชีจีน ผักชีลาวนะครับ ผักชีจีนว่าซั่น ผักชีลาว มันใหญ่มาท่อกันเบิดหรอ ห้อยไผผู้ย้อนเอาพี่น้องนี่ งามแฮง ดกเบิดละมื้ออื่น จ้ะ เป็นไดพี่น้อง โคตรงามอ่ะ เนี่ย เฮาลกจังซี่เลยนะครับพี่น้อง บ่มีหญ้าเลยครับ บ่มีหญ้าเลย เห็นนะ เห็นปะ งามนะครับ เป็นรุ่น เป็นรุ่น อีกหน่อยก็สิออกดอกให้เฮาแหละครับ เดี๋ยว หมู่นี้ก็น้อย หมู่นั้นอีกเด้ ผักชี มีหลายรุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเอาหมู่งามๆก่อน หอม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหอมพี่น้อง อันนี้ก็คือเขาปลูกเหน็บนะครับ เหน็บ อันละต้น อันละหัวเท่านั้นนะครับ เบิ่งมันแตก นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า <laughs> นะครับ นะครับ เบิ่ง นะครับ นี่ เก้า ดินทรายรกง่ายนะครับ หอม เดี๋ยวมันลงหัวเฮากะสิเซารกนะครับ เอาแนวมันดี แนวมันงามนะครับ ลกขายมื้ออื่น นะครับ เดี๋ยวก็ลงหัวแล้วก็ใบเหี่ยวใบแห้งก็พอครับ จบนะครับ นี่ งามๆพี่น้อง ผักชี แค่ลุกขึ้น ลุก ผู้ใดมากวนหลุมบักตาล ไป บักแตงโมมุ่นไปแล้ว แตงโมอ่อนพี่น้อง ผักชีนะเปิดพี่น้อง มาแต่ไสแก ล่ะ มาแต่ไสลูก ลกง่ายง่ายพี่น้องเบิ่ง เป็นดินทราย ลกพรวดพรวดพรวดขึ้นเลยเด้ นี่นะครับ พี่น้องเนาะ จั่งพ้อกันนะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นะครับ พาอัปเดตเบิ่งผักเบิ่งหมี่ บักเขือเคียงอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ บักถั่ว มื้ออื่นได้เก็บนะครับ บ่เก็บบ่ได้นะครับ เก็บผักเก็บหมี่ขายนะครับ มื้ออื่นช่วงบ่ายนะครับผม เอา มาที่เราไปรอติดตามคลิปหน้ากันเลยนะครับ